หรือว่าที่บ้านไม่มีกระจกหน้าตาถึงได้ ถ้าไม่มีจริงก็แค่บอกเดี๋ยวซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เอ้า เอาไปเลย ก็หนูไม่ได้หาแสงหนูแค่หาเงิน หาเงิน
เจ้าของนี่ ไปกัดคนในหมู่บ้าน ไปโทษคนในหมู่บ้านที่โดนหมากัด ย่างจังใดให้หมามันกัด <laughs> เคยมีบ่แบบนี้ ว่าเจ้าของไปตำหมาเขา จะเลี้ยงจังใดให้หมาออกมาอยู่ทาง ให้หมารถมันได้ตำ <laughs> ก็เลยงงกับความคิดมัน คือมันจะไม่ผิดเลยแหละ แต่ละเรื่องนะ นะ อันตำหมาเขา <laughs> หมาเขาตาย สิให้เจ้าของหมานี่ มาจ่ายค่าเสียหาย รถมันบุบ <laughs> เคยเห็นบ่ <laughs> นะ แม่คดีใหญ่ก็คงจะไป สิเหลือบ่ เอา เปรียบเทียบ เปรียบเทียบพฤติกรรม <laughs> คงจะเป็นแบบนี้แหละ โยนความผิดให้คนอื่น ไม่มีหลักฐานก็จับไม่ได้ คำพูดนี้จริงใช้ได้ตลอดกาล แม่นค่ะ นะคะ ไม่เคยยอมรับหรอก แม้กระทั่งเรื่องคดีใหญ่ เรื่องตุ๊กตา มันก็ยังโทษคนอื่นเลย ไม่เคยจะมองว่าความบกพร่องของตัวเองว่าตัวเองดูแลดีไหม ตัวเองบกพร่องอะไรไหม ไม่จ้า ของของฉันหายก็คือต้องโทษชาวบ้านจ้า ของรักของหวงของฉันเหี่ยก็ต้องโทษชาวบ้านจ้า <laughs> นะ และเป็นแบบนี้มาตลอด เป็นแบบนี้มาตลอดค่ะ ป้าน้อยสวัสดีนะคะ งืดหลายกับนิสัยอีอันนี้ <laughs> นะ ทุกวันนี้นะ <laughs> ตาสว่างกันหมดแล้ว ตาสว่างกันหมดแล้วทุกวันนี้น่ะ เรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โต เรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โต มันก็โทษคนอื่น นี่แหละ สด ที่แท้ทรูนั่นแหละ นะ เอาว่าถ้าจะพูดถึงนะคะ ในเรื่องของคดีใหญ่หรือคดีอื่นน่ะ มันก็ทำให้เราคิดได้ เนื่องจากพฤติกรรมของอีหยวกเน่าในนิทานเนี่ย ไม่ยอมรับความผิด โทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นะ หมาก็ออกมากัดคน เจ้าของก็หากัดไปทั่ว ใช่นะ แล้วก็โทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักของหวง หรือว่าของส่วนตัวตัวเองที่มันหายหรืออะไร ยังโทษคนอื่นเลย ทั้งๆ ที่เอาที่จริงแล้ว ความรับผิดชอบอะต้องเป็นส่วนตัวของมันใช่ไหม ที่ต้องไปรับผิดชอบดูแล หรือว่าจังของรักของเรา หรือว่าของที่เราหวงแหน หรือของของเราอ่ะ มันหายไป มึงจะไปโทษคนอื่นเลย ต้องโทษตัวเองก่อนว่า เอ้ย กูสะเพร่าเองว่ะ กูอย่างนั้นเองว่ะ อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้บ่จ้า โทษคนอื่นไปก่อนเลยจ้า ผู้นั้นเอาไป ผู้นี้เอาไป ค่ะ ถาวรใช่ไหมพี่ยิ้ม อันนี่ มันต้องเป็นคนนี้แน่นอน ต้องเป็นคนนี้เอาไปแน่นอน มันเคยผิดกันกับข่อย เออ ซี้ไปแล้ว ชี้ไปมั่วซั่ว แต่ไม่เคยบอก ไม่เคยยอมรับว่า โอ้ย มื้อนั้นข่อยก็น่าสิเอาไปด้วยนะ ของรักของข่อยน่ะ นะ ข่อยน่าจะดูแลดีกว่านี้นะ ข่อยน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้นะ โทษผู้อื่นก่อนเลย หาคนรับผิดก่อนเลย หาคนอันที่สิลงอันรับผิดแทนเจ้าของก่อนเลยจ้ะ เอ้า ขนาดหมาเฮือนเจ้าของกัดเขา แทนที่จะเยียวยาเขา พาเขาไปหาหมอ ไปฉีดวัคซีน ไปอะไร มาโทษว่าเขาเอามาโพสต์ในสาธารณะ มาโพสต์เฟซ มาโพสต์ได้จังใด มันขบสองเทื่อสามเทื่อ เจ้าของไปบ่ปากบ่หยัง บ่รับผิดชอบอีหยังเขา เขาก็โพสต์แหละเนาะ โพสต์แล้วเขาก็ไม่ได้ระบุชื่อนะ แต่ร้อนตัวทีนี้แล้วก็โวยวายแหละว่าจะเอาผิดเขา ว่ามาประจานตัวเอง เออ เรื่องหมากัดอันนั้นน่ะ อันนี้ก็ได้คุยกับคนที่โดนกัดเด้ ให้เฮ็ดจังใด ไปเว้าฮอดเฮือนแล้วก็บ่รับผิดชอบหยัง ถืกกัดสองเทื่อสามเทื่อ เออ นะ เรื่องหมากัดเนี่ย บัดทีนี้อันเขาไปบอก เขาอยากให้อันพาไปหาหมอไปฉีดวัคซีน <coughs> ก็บ่เฮ็ดหยัง ไม่รับผิดชอบอะไรเลย เขาก็โพสต์ลงเฟซแล้วค่ะบัดนี้ ว่าเขาอันถืกหมากัด ก็เจ้าของหมาก็บ่อีหยังเลยค่ะ ถ้าเป็นจังซี่ก็บ่ต้องเลี้ยงหมา ถ้าดูแลบ่ได้ เขาว่าซี่ อีหมอก็ เออ โวยวายแล้วว่ามาอันโพสต์ในสาธารณะประจานอย่างนั้น จะฟ้องเขาบัดนี้นะ จะฟ้องเขา จะฟ้องเขาว่าเขาน่ะมาโพสต์ประจานตัวเอง ประจานมันน่ะแหม ว่ามันน่ะเป็นเจ้าของหมา แต่บ่รับผิดชอบอีหยังจังซี่น่ะแหม เขาบ่ได้ระบุชื่อเด้ เออ ถ้าสิฟ้องมันก็เสียเปรียบอยู่แหละ แต่ว่าขู่ไว้ก่อนไง ขู่เขาไว้ก่อน บัดนี้ เออ ถ้าเป็นแถวบ้านนะ สิ้นชื่อ <laughs> เออ นะ แม้เรื่องเล็กๆก็ยังไม่ยอมรับ ก็ให้เขาไปตัว 500 1,000นะ ให้เขาไปหาหมอ แม่นบ่ล่ะ อันนี้แค่เรื่องเล็กน้อยเลยนะ เออ ถ้าคิดจะเลี้ยงหมา คุณก็ต้องมีความรับผิดชอบ คุณจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง คุณต้องมีความรับผิดชอบ ถ้ามันไปทำอะไรให้เสียหาย คุณก็รับผิดชอบ ไม่ใช่ไป คือว่าหมาเจ้าของไปกัดเขาก็ยังสิว่าเขาผิด บัดนี้สิฟ้องสิร้องเขาผู้ใด เก่งขนาดเลยเด้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เออ นะ แม่นี่ พอได้ไปด่าเขาฮอดเฮือนว่าไปโพสต์เฮ็ดหยัง ประจานเจ้าของ ไปประจานมันเฮ็ดหยัง ว่าซั่นเด้ ไปโพสต์เฮ็ดหยัง บัดทีนี้เขาก็ว่า เอ้า เจ้าคือบ่แสดงความรับผิดชอบ ข้อยไปหาเจ้าฮอดเฮือน เจ้าก็คือบ่ว่าจังใด ข้อยก็โพสต์แหละเนาะ โอ้ บัดนี้ เจ้าบัดย่างจังใดให้หมากัดสองเทื่อสามเทื่อ โทษเขาไปอีกบัดนี้ เออ <laughs> กูก็งึดหลาย โอ้ย ไม่มีสำนึกอะไรเลยอะแม่ นะ ไปโทษคนถืกหมากัดว่าย่างจังใดให้หมากัดสองเทื่อสามเทื่อ เทื่อแรกถืกกัด เขาก็ว่าบ่ได้ว่าหยัง มาเทื่อสองเขาไปหาเฮือนก็บ่ยอม บ่รับผิดชอบบัดนี้ เขาก็เลยโพสต์น่ะแหม เออ โพสต์ในเฟซน่ะแหม มันก็เป็นตาเหลือใจแทนเขาอยู่ดอก อันนี้ก็ได้ นะ บัดทีนี้บัดสิฟ้องเขาว่าเขาโพสต์ ว่าเขาโพสต์เฮ็ดเจ้าของเสียหายจังซั่นจังซี่นะแหม เหมือนคล้ายๆ กันเลย คล้ายๆ กันกับเรื่องที่บ่อน้ำมัน เขามาขอความร่วมมือขอเข้าไปตรวจสอบดีๆ ก็เล่นแง่จังซี่ละจ้า มันคล้ายๆ กันเลยจ้ะ อันเขามาขอตรวจสอบดีๆ ถ้าให้ตรวจสอบอะไรมันก็ได้ไม่มีอะไรบานปลาย อันนี้เล่นแง่ค่ะ อย่าเข้ามานะ ไม่มีหมายอย่าเข้ามา ห้ามมันนะ เขาขอความร่วมมือก็บ่ให้ความร่วมมือเขาเด้ เออ บัดนี้ว่าถูกกลั่นแกล้งจังซั่นจังซี่ จะแจ้งความ แม้กระทั่งว่าพูดออกมาว่าจะแจ้งความเจ้าหน้าที่ มีการก้าวเท้าเข้าไปหนึ่งก้าวแล้วก็เอี้ยวตัวเข้าไปว่าซะดิ สิแจ้งความบุกรุกเขา เก่งปานใดลักษณะ เก่งเนาะ เก่ง บัดแล้วจังใด เออ นะ แสดงความเก่งต่อหน้าโซเชียล บัดพอลับหลังไปทำยังไงคะ ยอมเสียค่าปรับโดยละม่อมค่ะ เออ แล้วไม่เห็นออกมาพูดเลยแบบนี้ นะ แล้วในที่สุดก็ต้องยอมให้เขาตรวจสอบ เพราะเขามีอำนาจมีหน้าที่ที่จะขอความร่วมมือเข้าไปตรวจสอบในบ่อน้ำมันที่มีการร้องเรียนเข้ามาใช่ไหม จังใดก็ต้องยอมเขา ถ้าบ่ยอมเขาดำเนินคดี แม่นบ่ล่ะ แต่ตอนเอามานำเสนอในโซเชียล โอ้ กูเก่ง กูกลางค่ะ กูแบบ เออ สุดยอด เออ สิเข้ามาแบบนี้บ่ได้ มาละเมิดสิทธิ์กูบ่ได้ จังซั่นจังซี่ อีนี่เลยหัวหมอเด้ หัวหมอ หัวหมอแหม เออ ก็สิบ่ยอมเสียเปรียบไผง่ายๆ แล้วก็บ่ยอมที่เป็นคนผิด แล้วก็ไม่รับผิดชอบใดๆ ทั้งนั้น อีนี่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าจะคิดจะเลี้ยงสัตว์ หรือว่าถ้าจะคิดจะทำอะไรก็ช่าง ตัวเองก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองเป็นคนดูแลใช่ไหม <coughs> เขาโพสต์เรื่องจริงให้ไม่ไปฟ้อง ทำไมไม่ไป โอ้ย ขู่ได้แต่ขู่ มีแต่เอาตำรวจมาอ้าง มีแต่เอาเจ้าใหญ่นายโตมาอ้าง มา นี่แหมพี่ดอกอ้อ จ้ะ เพิ่งเคยพบคนนิสัยแบบนี้ใช่ไหมพี่ พี่สบาย เออ หมาก็กัดเก่งเหมือนเจ้าของ นะ <coughs> ย่านเสียหน้าเนาะ แอบจ่ายแม่น ย่านเสียหน้าไปแอบจ่าย ให้เขามาตรวจสอบแบบบ่ต้องนำเสนอ บ่ต้องเผยแพร่ แต่กูน่ะยอมรับสารภาพว่ากูเจาะน้ำมัน กูเจาะน้ำมัน เจาะบ่อน้ำมันจริง